ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สองตอนผ่านไป ก็ยังเข้าเรื่องในหนังสือหลวงพ่อปานไม่ได้ ตอนนี้ก็คิดว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัท นั่งฟังคนบ้าพูดก็แล้วกัน ตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันนึกอยากจะบ้ามานานแล้ว เพราะว่าทำตนเป็นคนดีมานาน แต่ก็ถูกลุกรานจากพวกอลัชชีอยู่เสมอ ไปอ่านในวินัยดู พวกอลัชชีเขาไม่ได้สนใจในพระวินัย อ่านในพระราชบัญญัติดูบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ พวกอลัชชีก็ไม่สนใจในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ไปอ่านสังฆานัตอลัชชีเขาก็ไม่สนใจ ไปอ่านหนังสือในกฎมหาเถรสมาคมพวกอลัชชีก็ไม่สนใจ ในเมื่ออลัชชีไม่สนใจกับความดี อาตมาก็ต้องไม่เคารพอลัชชีเหมือนกัน ตอนนี้ก็ต้องตั้งฐานทัพ จะต้องรบกับอลัชชี ความจริงตั้งฐานทัพมานาน อดใจมานานจนทั้งถึงปีพ.ศ. 2520 นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็คิดว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป ถ้าอารัชชีรุกรานเมื่อไรเราจะทำลายอารัชชีให้พินาศไป ด้วยกรณีทั้งปวงเท่าที่จะพึงทำได้และก็ต้องทำได้ด้วย ไม่ใช่ทำไม่ได้มีแผนการสำหรับทำลายล้างอารัชชีอยู่แล้ว ขออย่างเดียวให้อารัชชียื่นมาเข้ามาเกี่ยวข้องยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามารุกรานใหม่เมื่อไรเมื่อนั้นอารัชชีจะเห็นว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังมีอยู่ และก็บุคคลที่มีการประคับประคองศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูพร้อมที่จะต่อสู้กับพวกเลวๆประเภทนี้ ถ้าญาติโยมถามว่าพวกไหนเลว โยมก็ดูได้ที่อ่านวินัย แต่เขาไม่เคารพในวินัยพวกนั้นก็เลว อ่านในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ถ้าผู้ใดไม่เคารพในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์คนนั้นก็เลว อ่านในสังฆานัตใครไม่เคารพในสังฆานัตคนนั้นก็เลว อ่านในกฎมหาเถรสมาคมใครไม่เคารพในกฎมหาเถรสมาคมก็เลว พระพุทธเจ้าบอกว่าบวชเข้ามาแล้วจงตัดโลกธรรมทิ้งไป ถ้าท่านผู้ใดยังติดอยู่ในโลกธรรมคนนั้นก็เลว เป็นนั้นว่าและอีกรายการหนึ่งการบวชเข้ามาในขั้นต้นต้องทรงศีลบริสุทธิ์ ทรงสมาธิทรงปัญญาที่เรียกว่าศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขา ถ้าพระองค์ใดไม่เคารพในศีลสิกขาไม่มีสมาธิไม่ทรงปัญญาคนนั้นก็เลวไม่ควรใส่บาตร การบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเขาบวชก็เพื่อพระนิพพาน ตามที่พระสารีบุตรทรงสอนพระว่าท่านทั้งหลายถ้าใครก็ถามว่าบวชเพื่อประสงค์อะไร ต้องตอบว่าบวชเพื่อความดับไม่มีเชื้อเชื้อที่มันจะมีหนึ่งราคะความรักในระหว่างเพศ สองโทสะความโกรธ แล้วสามก็สามโมหะ โลภะความโลภสี่โมหะความหลง ความจริงโลภะกับราคะท่านจัดเป็นตัวเดียวกันแต่เพื่อพูดเพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความเข้าใจ จึงแยกออกมาว่าราคะความรักในระหว่างเพศก็ดี ความอยากร่ำรวยก็ดีและสะสมเงินเพื่อความร่ำรวยก็ดี จะถือว่าโยมถวายมานี่ฉันก็รับ แล้วไม่รู้จะไปทำอะไรก็ต้องเก็บไว้ไอ้อย่างนี้ไม่ใช่เครื่องอ้าง ทางธรรมมีถมไปกินเองใช้เองไม่หมดตามสมณวิสัย ก็สงเคราะห์พระที่ยากจนแล้วทำเป็นส่วนสาธารณประโยชน์บำรุงพระศาสนา สงเคราะห์คนยากจนเข็ญใจทำได้ ถ้าทำไม่ได้ก็เอามาให้อาตมาไปบอกเขาเรื่องโยมนะ พระองค์ไหนเขาใช้เงินไม่เป็นบอกให้อาตมาอาตมาจะแนะนำวิธีใช้ให้ แล้วก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ไม่ใช่เป็นประโยชน์ส่วนตัว นี่มันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าพระองค์ไหนติดอยู่ในโลกธรรมติดลาภติดยศติดสรรเสริญติดสุขใช้ไม่ได้ไม่ใช่พระ ก็เป็นชาวโลกธรรมดาเลวกว่าชาวบ้านเสียอีกรวมความว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวบังเกตวา การรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ถ้าพระองค์ไหนไม่มีความเข้าใจในศีลสมาธิปัญญา อาตมาคิดว่าเลิกใส่บาตรกันเสียทีก็ได้ เพราะพระพวกนั้นน่ะเลวกว่าฆราวาสที่เขาได้ทิพยคุยานได้มโนยิทธิเยอะ เวลานี้ที่ท่านดีนั้นหลายสิบสำนักท่านสอนกัน แล้วก็เพียงแค่พ.ศ. 2522 มีคนได้เป็นแสนคน แต่ละสำนักสำนักท่านสอนคนได้ไปแล้วเป็นหมื่น นับเป็นจำนวนหมื่นๆนี่เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่นั่งพูดนี่ฟังข่าวหลายๆสำนักแต่ลีลาการสอนย่อมจะไม่เหมือนกันแต่จุดประสงค์ไม่อันเดียวกัน นั่นคือทรงจิตเป็นสมาธิชำระนิวรณ์ห้า แล้วก็ตัดขันธ์ห้า ในเมื่อทำได้อย่างนี้ท่านก็ดีมีอารมณ์แจ่มใสมีใจเป็นทิพย์ เนี่ยความจริงคนประเภทนี้นะ พระที่ไม่เอาไหนน่าจะไหว้คนประเภทนี้มากกว่า ดีกว่าไปห่มผ้ากาสาวพัดเพื่อหลอกลวง ว่าตนเองเป็นผู้มีความมั่นคงในพระศาสนา ตอนนี้ก็มาคุยกันเล่มนี้ก็รู้แล้วว่าหนังสือพระปานเป็นหนังสือเสี่ยง แต่อันนี้ไม่เสี่ยงเอาจริงๆถ้าโผล่หน้าเข้ามาแบบอันธพาลแล้วก็จะไม่ไว้หน้าทันที เพราะพวกอลัชชีนี่ทำลายทั้งชาติทำลายทั้งศาสนาทำลายทั้งจิตกำลังจิตใจของประชาชนทำลายทรัพย์สินของบุคคล มันเป็นโจรที่ไม่ควรจะให้การปราณีเลย เรามาคุยกันถึงตอนวันที่มันจะตาย ตอนนั้นก็ปรากฏว่าร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ไม่ได้สนใจ คนจะมากมายยังไงก็ไม่เห็นแต่จะถามว่าถ้าอารมณ์ใจเป็นทิพย์ทำไมถึงไม่เห็นล่ะ ก็ต้องตอบว่าอารมณ์ใจมันเป็นทิพย์หรือไม่เป็นทิพย์ก็ไม่รู้ เจ้าของเองเขายังไม่รู้นี่แล้วคนอื่นจะมาเสือกรู้เขานะ มันเป็นทิพย์หรือไม่เป็นทิพย์ก็ไม่รู้ละตอนนั้นจิตใจมันต้องการอย่างเดียวคือร่างกายเป็นสุข คือว่ากำลังใจเป็นสุขร่างกายมันจะพังไม่พังจะเสียวจะปวดก็ช่างหัวมัน สนใจอยู่อย่างเดียวคืออานาปานุสติกรรมฐาน แล้วก็สนใจอยู่อย่างเดียวก็คิดว่าวาระหนึ่งในการตายครั้งที่สาม ตอนนั้นเราจะพลัดจะผลูปณิพาน อาพวกบรรดานิพพานศูนย์ทั้งหลาย เวลานี้ผู้ที่เขาได้ทิพยคุยานและมโนมยิทธิ เขาบอกว่านิพพานไม่สูญ ลืมหูลืมตากันซะมั่งนะ อย่าเกาะตำราขั้นผิดนิพพานังปรมังสุญญังนิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งถ้าไม่มีจิตรับสัมผัสมันสุขไม่ได้ ลืมตากันซะมั่งอย่าหลับเกินไป ฝึกฝนอย่างเขาดูที่ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ขั้นสุขวิปัสสโก ทำไปแล้วไม่เห็นอะไรญาติโยมจำไม่ได้นะ ถ้าบังเอิญจะไปเจอเอาพระห่วยๆเข้า เพราะบรรดาพระห่วยๆเนี่ยไม่ศึกษาอะไรให้รอบคอบอาตมาเองก็ไม่รอบเหมือนกันนะ ไม่ใช่รอบทั้งหมดแต่หลักใหญ่พอรู้ นั่นคือหลักสูตรในพระพุทธศาสนามีสี่อย่างคือหนึ่งสุขวิปัสสโก มีสมาธิมีวิปัสสนามีศีลบริสุทธิ์ ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ ตั้งแต่เตวิโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปปโต พวกนี้ก็เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นชาติต่างๆระลึกชาติได้ รู้กันหมด ฉะนั้นพระประเภทที่บอกว่าอะไรไม่มีไม่เห็นพวกนั้นไม่ใช่สุขวิปัสสโก หมายความว่าบวชเข้ามาแล้วไม่ได้ศึกษาในศีลสมาธิปัญญาเลย สำหรับสุขวิปัสสโกนั่นท่านมีศีลสมาธิปัญญาครบถ้วน ท่านไม่เห็นแต่ว่าท่านไม่ค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเชื่อว่ามีจริงแต่ท่านไม่เห็น โพเตวิโชชละพิญโยปฏิสัมพิทัปปโตนี่เขาเห็นด้วยเขาไปได้ด้วย เขาไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นได้เลยเขาต้องการไปที่ไหนเขาก็ไปได้ นี่อย่างนี้มีอยู่นะของบรรดาพระทั้งหลาย จงมีความรู้สึกใจว่าเวลานี้เราไม่ทันชาวบ้านเขาแล้ว ถ้าเรายังมัวประมาทในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ถือนิมิตคือผ้ากาสาวพัดว่าเป็นธงชัยเครื่องหากินก็น่าขายหน้าชาวบ้านเขา ควรจะฟิตตัวให้มันได้มีหลายท่านนะ มีหลายท่านนะ หลายท่านที่มีตำแหน่ง หน้าที่ แต่ว่าไม่ได้สนใจในศีลสมาธิปัญญา บางท่านที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวอาราธนาเข้าไป และเวลาสวดมนต์จบ พระเทศจบพระบาทสมเด็จเจ้าหัวขออาราธนาให้ทำสมาธิครึ่งชั่วโมง มีหลายท่านที่ทำไม่เป็น และก็ออกมาพูดว่าพระเจ้าอยู่หัวทำอย่างนั้นไม่เป็นเรื่อง ไม่เข้าท่าเลยนี่ พระเจ้าอยู่หัวนะท่านเป็นฆราวาส มีภารกิจหนักท่านทำได้แต่พระที่จัดว่าเป็นปูชนียบุคคลทำไม่ได้ ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นเป็นอุปสมชีวิกา บวชเข้ามาสายศาสนากินเฉยๆเป็นกาฝากทำลายต้น แล้วก็คุยกันไปในเมื่อขณะที่หลับตาลงไปใหม่หลับตาเนี่ยทำให้ใจสบาย ใครเขาจะร้องไห้ใครเขาจะเป็นยังไงไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว เกี่ยวยังไงมันจะตายจิตใจคำว่าห่วงนิดเดียวไม่มี ห่วงกายก็ไม่ห่วง ห่วงทรัพย์สินก็ไม่ห่วง ห่วงคนไหนก็ไม่ห่วงมันจะห่วงก็ยังไงมันจะตายอยู่แล้ว ถ้ายังห่วงอยู่มันก็บ้ามากเกินไป เอาแค่บ้าว่านึกว่ามันจะตายก็พอแล้ว เป็นนั้นว่าบ้าอยู่คนเดียว เวลานี้ก็นั่งบ้าคนเดียว ไม่ช้าหรอกทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งวิทยุแกอาจจะโจมตีมาก็ได้ คนไหนโจมตีคนนั้นเลว ญาติโยมจำไว้นะ ถ้าเราพูดไปอย่างนี้ถ้าพระองค์ไหนสะเทือนฆราวาสองค์ไหนสะเทือนคนนั้นนั่นแหละเป็นคนเลวที่สุด เพราะว่าเขาพูดว่าคนเลวเนี่ยเขาไม่ได้ว่าคนดี คนดีก็ต้องอยู่เฉยๆมีขันติ ดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าที่ถูกพราหมณ์สี่คนเลี้ยงหน้าเข้าไปด่าต่อหน้าทารกำนัน ต่อหน้าพระพุทธบริษัทแต่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภากับยิ้ม พระพราหมณ์ด่าจบเขาบอกพระสมณโคดมแกแพ้ข้าแล้ว พระพุทธเจ้าถามว่าแพ้ยังไง เขาบอกข้าด่าแกแกไม่สู้ข้านี่แกไม่ด่าตอบ พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าตถาคตมีความรู้สึก ว่าคนใดโกรธตถาคตหรือว่าด่าตถาคต ถ้าตถาคตโกรธตอบและด่าตอบเขาตถาคตคิดว่าตถาคตเลวกว่าคนนั้น เห็นไหม นี่ถ้าคนดีนี่เขาไม่โกรธเพราะเขาไม่ได้ว่าคนดีเขาว่าคนเลว แต่คนไหนแสดงตัวออกมาแต่ก็ญาติโยมจำไว้เถอะว่าไอ้ก๊กนั้นน่ะเลวทั้งก๊ก แต่ไอ้ก๊กไหนมันโผล่มามันนินทาว่าร้ายไว้พูดนี่พูดไม่ดี พูดไม่ถูกไม่ต้อง ไม่เป็นไปตามทำนองครองธรรมพูดตามพระธรรมวินัยมันไม่ดีแล้วพูดแบบไหนมันจะดี ที่พูดอย่างนี้ได้ขุดได้ถากไอ้สิ่งสกปรกที่มันเกาะอยู่ที่หัวใจนะมันออกไปเสียบ้าง ว่าเวลานี้ฆราวาสเขาทำได้อายเขาบ้างไหม ไปรับบาตรรับการไหว้รับการบูชาจากเขานะแต่เรามันเลวกว่าเขามันสู้เขาไม่ได้ ให้มีหิริโลโอตปะมียางอายเขาซะบ้างสิ มันน่าสลดใจไหม เนี่ยที่พูดนี่ไม่ได้พูดเพื่อทำลาย พูดเพื่อให้ทำความดีชาวบ้านเขาไหว้เราเวลานี้เราทำไม่ได้ควรจะไปไหว้เขา แล้วควรจะไปใส่บาตรให้เขาไม่ใช่ไปรับบาตรมาจากเขา เอาเข้ามาห่มไว้ทำไมผ้าเหลือง มันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ แม้แต่ศีลสมาธิธรรมดาปัจจุบันอยู่ปัจจุบันไม่ต้องถึงอรหันต์ไม่ต้องถึงพระโสดา เพียงแค่ฌานโลกีแค่ตูดหมาเท่านี้ทำไม่ได้แล้วก็บวชอยู่ทำไมให้มันหนักพระศาสนา เด็กเขาก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้ คนเด็กนักเรียนขั้นอนุบาลก็ทำได้คนที่มีความรู้ขั้นด็อกเตอร์เขาก็ทำได้ คนชั้นเล็กข้าราชการชั้นเล็กทำได้ท่านผู้ใหญ่ถึงพลเอกเขาก็ทำได้ เขาทำกันได้จนเดินก็ต้องเป็นครูบาอาจารย์ทำไมล่ะพระ พระไปหมกอยู่ที่ไหนทำไมจึงไม่มีความรู้แบบนี้ บางท่านก็บอกว่านั่นมันเป็นอุปาทานบ้าง เป็นโอภาสบ้างไม่น่าจะแสดงความโง่ออกมา ความจริงนิ่งเฉยๆเขาก็ยังจะไม่รู้ว่าตัวโง่ โอภาสน่ะมันแปลว่าอะไร แสงสว่างมันเป็นอารมณ์ของสมถภาวนา ถ้าใช้เป็นวิปัสสนาภาวนาถือว่าเป็นอุปกิเลสแต่มันก็เป็นความดีเป็นกำลังของฌาน ถ้าเขามีโอภาสได้เขาก็ดีกว่าท่านที่ไม่รู้จักภาษาอะไรเลย พูดออกมาได้ทางสถานีวิทยุหน้าขายขี้หน้าเขา ขายขี้หน้าชาวบ้านเขาจะหาว่าพระที่ห่มผ้าเหลืองนั่นเลวแบบนี้ทุกองค์หรือ บางท่านก็บอกว่าผีไม่มีเทวดาไม่มีทำไมไม่ลืมตาดูพระไตรปิฎกเสียบ้าง หรือว่าพระไตรปิฎกใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าเทศใช้อะไรไม่ได้ความรู้พระเจ้าไม่มีความหมาย ก็นั่นก็หมายความว่าพวกเราก็เป็นเดรัจฉีสิ ที่ไม่เคารพในพระพุทธเจ้าก็เป็นเดรัจฉีไป เอาจะพูดยังไงหวดเข้าไปอีกแล้ว เอาละใครที่อ่านหนังสือหลวงพ่อปานฟังมาก่อนว่าโอ้ยนี่ด่ากันมากเกินไปขอให้คนมาห้าม ก็มาห้ามซะเองทีนะ ว่างๆนะวัดมีอยู่แล้วเชิญมาห้ามเอง จะได้สวดต่อหน้าประชาชนให้บรรดาประชาชนเขาฟังว่าไอ้คนที่มาพูดมันเลว ไอ้ปัญญาแค่หางอึ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันได้ตัวทำไม่ได้เนี่ยทำไมยังต้องเดือดร้อน อย่าลืมนะแต่คนดีไม่เดือดร้อนคนเลวเดือดร้อน ถ้าใครมาพูดกระทบกระทั่งแบบนี้แสดงว่าคนนั้นเป็นคนเลว ไม่เคารพในศีลไม่เคารพในสมาธิไม่เคารพในปัญญา พระที่บวชเข้ามาแล้วก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญาต้องทำทันทีณตอนวินาทีแรก การเข้าไปบวชอาจารย์ก็สอนตจะปัญจกะกรรมฐานกรรมฐานห้าอยู่แล้ว ให้รับศีล ให้สมาทานแล้วก็สอนกรรมฐานตั้งแต่อยู่ในโบสถ์ยังไม่ทันจะบวชเสร็จ แล้วพอบวชมาแล้วมาใช้กันมาหรือเปล่า ถ้าใช้กันอลัชชีมันก็ไม่มี ที่อลัชชีมันมีดื่นดาดแบบนี้ก็เพราะว่าไม่ได้ใช้กัน ดีไม่ดีอุปชานั่นแหละก็ลืมใช้เหมือนกันแหละ <coughs> ได้แต่สอนเขาแต่ตัวทำไม่ได้มันมีเยอะเขาเรียกอุปชาเป็ดอุปชาไก่ ไข่เรียกไข่ราด อุปชาเต่าไข่แล้วก็กลบ สอนเขาสอนได้แต่ตัวเองไม่ทำ เป็นอันว่าคุยกันต่อไปว่าวันนั้น เวลาใกล้จะ6 โมงเย็น ตัดสินใจว่าร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่าง เรื่องทรัพย์สินของเรามันไม่มีอยู่แล้ว เพราะเงินทองของใช้ที่จะบ้านเขาถวายเข้ามามันเป็นของสงฆ์ สำหรับคนอื่นใดที่จะมีความห่วงใยมันก็ไม่มี ไม่มีเพราะอะไรเพราะร่างกายของเราก็จะตาย ฉะนั้นถ้าเราจะตายคราวนี้ สัญญาเดิมก็มีอยู่ ว่าการตายครั้งที่สามเคยไปถึงนิพพาน แต่ว่าตอนนั้นองค์สมเด็จพระจิตตมารท่านบอกว่า เธอยังมี วิปัสสนาญาณอ่อน กลับไปก่อนจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ อ่านหนังสือตอนท้ายก็จะรู้ตายขั้นที่สาม มาตอนนี้ไปยังไง ขึ้นไปเห็นพอออกจากกายไปได้หน่อยแม้ตัวมันก็สวยแฮะ แม้ดูก็คิดว่ามันน่าจะเป็นพระเอกลิเก แต่ความจริงสวยกว่าลิเกละครโขนหนังตั้งเยอะ ร่างกายเป็นแก้วสวยอารามแพรวพราวเป็นประกาย เครื่องประดับก็แทนที่มีสีอะไรก็เป็นขาวใสประกายแพรวพราวมีแสงสว่าง ร่างกายมันก็เบาสมสัดสมส่วนไม่มีความหนักแม้แต่นิดเดียว เข้าไปอยู่ในกลุ่มเทวดาหรือพรหมหรือพระก็รู้สึกว่าไม่น้อยหน้าใคร กำลังใจก็สดชื่นคุยกับท่านผู้นั้นแบบสบายๆมองดูเวลา มองดูเขามองดูไม่ได้มองนาฬิกามันนึกมีความรู้สึก ว่าเวลานี้ใกล้6 โมงเย็น เวลาที่เราจะไปจากที่นี่ก็เป็นเวลา6 โมงเย็น และก็วันนี้เป็นวันครบ12 ปีที่ให้สัญญากันไว้กับพระ เพราะว่ามาปีพ.ศ.
103มีภารกิจอันหนึ่งที่จะต้องทำ ภารกิจอันนั้นมันมีการต่อรองกันระหว่างพระกับอาตมา ท่านบอกว่าถ้าจะทำอย่างนี้ก็ได้ละอย่างโน้นมาทำอย่างนี้ แต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วก็จะต้องมีสัญญา ว่าภายใน12ปีนี้ห้ามตาย ในช่วง12ปีเนี่ยจะเป็นกรณีใดก็ตามจะตายไม่ได้เด็ดขาด จะต้อง ทำงานใช้หนี้เขาเรียกกันว่านักเรียนทุน คือเป็นการทำงานใช้หนี้ท่านใช้หนี้อะไรก็ไม่ต้องรู้ ถ้าหากว่าไปบอกเข้าเดี๋ยวอลัชชีเต้นอีก เต้นผางอีกเวลานี้มีลูกคู่เขาเยอะอลัชชีมีทั้งพระมีทั้งฆราวาส เวลานี้นโยบายการทำลายพุทธศาสนามีหลายแบบ ตามแบบฉบับมีเยอะเข้ามาเป็นนักบุญกัน บางทีก็ทำเป็นพระเคร่งครัดมัธยัสถ์ให้พวกนี้เข้ามาทำลายทั้งนั้น และความเลวแย่มาทีละน้อยละน้อยอาจจะไปเอาเขาอีกแล้ว เป็นอันว่า มีการมีกฎมีเกณฑ์ไว้ว่าภายใน12ปีตายไม่ได้ อาตมาก็มาคิดในใจว่าถ้าร่างกายมันจะตายสักอย่างหนึ่งใครจะห้าม ถ้าตายเมื่อไรเราก็สบายเมื่อนั้น ทั้งนี้เพราะไรวัดแดนที่เราต้องการเราพบแล้ว หลังจากไปมาแล้วเราก็ไปของเราเรื่อยๆทุกวันวางนิดแล้วก็จิตไปตั้งไว้ตรงนั้นมันก็มีความสุข มีแต่ความหรรษาชื่นบานรื่นเริงมีความสุขกายสบายใจ เป็นสิ่งจุดสุดยอดที่เราต้องการกันในพระพุทธศาสนา ในเมื่อเราไปของเราได้แล้วมันจะร่างกายมันจะพังก็เชิญพังแล้วไม่สนใจ มันป่วยไข้ไม่สบายก็กินยามันไปอะไรไปก็คิดว่าเอาไม่หายมันก็ตาย ถ้าวันไหนไปห่วงมันเข้าวันนั้นร่างกายมีทุกขเวทนามาก ถ้าตอนไหนไม่ห่วงมันสบาย ก็เลยไม่ห่วงมันซะเลย กินก็กินฉีดก็ฉีดตามเรื่อง หมอมาก็มาไม่มาก็แล้วไป แต่ว่าคิดว่ามันยังไม่ตายมันทรมานก็ต้องระงับทุกขเวทนา เป็นอันว่าถือว่าสัญญาต้องเป็นสัญญา แต่ท่านผู้ให้สัญญาต้องเป็นผู้ถือสัญญา เราเป็นคนถูกทำสัญญาเราก็ไม่สนใจในสัญญา ท่านว่าอย่างนั้นก็ว่าไปสิ ถามว่าท่านเก่งจริงท่านก็ต้องไม่ให้ขันธ์ห้ามันพังในช่วง12 ปี แต่ของเราก็คิดว่ามันอยู่เราก็ทำประโยชน์ มันพังเราก็ไปอย่างได้ประโยชน์ของเรา ถ้าเราอยู่มันยังอยู่เราก็ทำงานเป็นสาธารณประโยชน์ด้วย ทำประโยชน์ของตัวด้วยคือทำใจสบาย ก็เรียกว่างานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่เสีย นี่เล่าประวัติกันมาว่าทำไมเขียนหนังสือเรื่องหลวงพ่อปาน ในที่สุด ท่านก็ถึงเวลามาคิดว่าเวลานี้ใกล้จะ6 โมงแล้ว มันถึงเวลาจะไปกันสักที ก็เราเข้าไปกราบถามพระว่าไปได้แล้วหรือยัง ท่านถามว่าไปไหน ก็เลยกราบเรียนท่านบอกว่าตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 มาถึงพ.ศ. 2515 อันนี้ครบ12 ปีพอดี ท่านถามว่าครบแล้วหรือ ก็กราบเรียนท่านว่าครบแล้ว ท่านบอกครบก็ครบไปสิ แต่ยังไปไม่ได้ ถามว่าทำไมจึงไปไม่ได้ ท่านก็เลยบอกว่าคนของคุณ อยู่อีกเป็นแสนคน มันยังเขายังมาไม่รวมกันเขายังช่วยตัวเองไม่ได้ แต่คุณยังมีพันธะกับเขาต้องสงเคราะห์เขาเขาช่วยตัวเองได้หนึ่ง แล้วก็รายการนี้สองคนของโยมคุณ ก็ยังมีอีกมาก และคุณก็ยังไม่สามารถจะเรียกเข้ามาสงเคราะห์ให้เขาช่วยตัวเองได้คุณไปไม่ได้ ก็เลยกราบเรียนท่านไปบอกว่าเวลา12 ปีที่เขาไม่มา มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของข้าพระพุทธเจ้า เมื่อเขาไม่มามันก็เป็นเรื่องของเขาจะไปเกณฑ์เขาได้ยังไงและเขาอยู่ที่ไหนล่ะ จะไปมาได้ยังไงและอีกรายการหนึ่ง ใช้ช่วงเวลาระยะเวลา2 ปีเศษมานี่เดินก็ส่วนจะล้ม ร่างกายก็ไม่ดีมันก็อาเจียนทุกวัน กินอะไรเข้าไปมันก็อาเจียนดูมันว่าอาหารที่กินเข้าไปทั้งหมดจะไม่มีประโยชน์กับร่างกายเลย ได้ก็เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆเป็นเครื่องบำรุงกำลัง มันก็ไม่มีอะไรหนักที่มีนมชงบ้างมี โอวัลตินบ้างอะไรพวกนี้นิดๆหน่อยๆก็ได้ยาที่เป็นวิตามินกินเข้าไปเท่านั้นที่มันไม่สามารถจะออกมาได้ แต่ว่าวันไหนได้กินข้าวอิ่มเกินไปก็อาเจียนอาเจียนมาก กินน้อยก็อาเจียนกินมากก็อาเจียนบางทีกินน้ำก็อาเจียน แล้วก็2 ปีเศษมาแบบนี้ทำกิจภาระในกิจพุทธศาสนาต้องทำด้วยความอดทน และก็บางกรณีต้องทนอดใจเอาจริงๆไม่งั้นกายมันไปไม่ไหว แล้วก็จะให้อยู่ต่อไปมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับในเมื่อร่างกายมันจะพัง ไอ้ทุกขเวทนามันมากอย่างนี้เรื่องทุกขเวทนาน่ะไม่สำคัญสำคัญอย่างเดียวว่าร่างกายมันไม่มีกำลัง ไอ้นี่มันจะทำกันไหวหรือ แต่ก็บอกว่าถ้าเธอตัดสินใจอยู่ นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่างกายของเธอก็จะดีขึ้นตามลำดับ แต่ท่านก็ถามว่าแล้วเธอมีความรู้สึกว่ายังไง ควรจะตอบท่านว่ายังไงดีบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าควรจะตอบว่าอยู่ดีหรือว่าควรจะตอบว่าไปดี แต่เรื่องการจะตอบว่าอยู่แล้วตอบว่าไปเอาไว้ฟังกันงวดหน้าเขาแล้วกัน ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเวลาดูเวลามันหมดพอดี สำหรับวันนี้ก็ต้องของดไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวรผู้สดับ ได้โปรดทุกท่านต้องให้อภัยกับอาตมาถ้าบังเอิญอะไรรุนแรงไปบ้าง และขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี